สบายดีตอนดึกนะพี่น้องทักทายสบายดีตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ในวันนี้ทุกคน มื้อนี้บ่ได้มีคลิปยาวมาลงพี่น้องมีคลิปสั้นๆมาลงอยู่ที่ช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel เนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่จิตก็ลามีโปรแกรมจะไปอัดคลิปยาวแหละเนาะทุกคน คลิปกินคือเก่า เป็นอาหารแบบพื้นบ้านอาหารแบบบ้านๆนะแม่เนาะ ที่จริงก็มีโปรแกรมเตรียมอาหารเตรียมการปรุงแต่งมาเรียบร้อยแล้วแต่พี่น้องเนาะแต่ว่ามีเวียกด่วนเข้ามาพี่น้อง มีเวียกด่วนเข้ามาว่า ต้องได้เฮ็ดเวียกนะแม่นพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่จิตก็เฮ็ดเวียกเบิดมื้อพี่น้องตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงเนาะ จนถึงเวลา อ่า สี่โมงแลงประมาณนี้พี่น้องก็เลยว่า บ่ได้มีเวลาแต่งกินปรุงแต่งนะพี่น้องบ่จิตส่วนหลายก็ จะมีการเฮ็ดอาหารในการเฮ็ดคลิปนี่บ่จิตจะเฮ็ดเองแน่เนาะ จะอ่านมีแม่แน่ซอยพี่น้องแต่มื้อนี้อาหารที่บ่จิตจะลงคลิปนี่เป็นบ่จิต ปรุงแต่งเองนะพี่น้อง ก็เลยว่าอยากโชว์ฝีมือแน่นะพี่น้องก็เลยว่าอยากมีคลิปแบบสไตล์นั้น ก็เลยว่าบ่มี มันค่ำก่อนว่าง่ายซะพี่น้องเนาะ คลิปตัวนี้อาจสิเป็นมื้ออื่นพี่น้องเนาะเป็นมื้ออื่นจะได้ก็อย่าลืมพี่น้อง เนาะมื้ออื่นบ่จิตจะมาลงคลิป ถ้าอยากรู้ว่าเป็นการกินอาหารประเภทใด มื้ออื่นไปติดตามชมกันพี่น้อง คลิปกิน ของบ่จิตหรือว่าสายลมถิ่นเซโนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่นสิได้จบคลิป ของค่ำคืนนี้เนาะเพียงเท่านี้ ผมขอบใจทุกการติดตามรับชมขอพี่น้องเบิดทุกคนในค่ำคืนนี้พี่น้องมันเคยได้ลงคลิปเลยนะพี่น้องง่ายๆซะเนาะแต่ละวันมันได้ลงคลิปมื้อนี้บ่ได้ลงคลิปเลยคือว่าคิดฮอดคิดถึงแล้วมาเว้าจาภาษาอ่า บ่จิต ก่อนนะพี่น้องคลิปสั้นๆทักทายสบายดีเป็นการทักทายสบายดีประจำวันแน่เนาะพี่น้องเป็นการอัน หยังเพิ่นเอิ้น มาเว้าให้ฟังแน่ว่ามื้อนี้บ่จิตไปไสมาไสนะพี่น้องเฮ็ดเวียกแบบใด ก็เป็นวันไหนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นที่จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย